เนี่ยหมิวก็ไม่มีลูกด้วยไงมันก็ ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> ไปต่อวีซ่าตลอดตลอด แล้ววันหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปต่อวีซ่ามันต้องพึ่งสามีอ่ะ วันหนึ่งเราเราไม่อยากพึ่งสามีเราจะทำยังไงอ่ะ ข้อสอบขอสัญชาติเกาหลียากไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะ สำหรับหลายคนเนาะที่สงสัยหรือกังวลว่าอุ้ยมันจะยากไหมในข้อสอบ สัญชาติเนี่ยสอบตรงเนี่ยมันยากไหมมิวบอกเลยค่ะไม่ยากค่ะ เพราะข้อสอบมันอยู่ในหนังสือ ข้อสอบมันอยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะแล้วการสอบเนาะมันก็จะมีร้องเพลงชาติหนึ่งท่อนอ่านบทความหนึ่งบทแล้วก็ถามตอบถามตอบก็แล้วแต่บุคคลนะคะว่าจะได้สิบห้าข้อสิบเจ็ดข้อสิบเก้าข้อแล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ถามว่าข้อมูลมันก็อยู่ในหนังสือค่ะ ข้อมูลมันอยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะว่าคุณจะจำได้ไหม สำหรับตัวหมิวนะหมิวก็ไม่ได้เก่งภาษาเกาหลีมากมายนะคะหมิวแค่อ่านออกเขียนได้ เผลอๆหมิวเน้นจำค่ะเน้นจำเพราะว่าหมิวจะฟังเยอะฟังเยอะฟังเยอะนะคะฟังเสียงคนเกาหลีฟังเสียงคนเกาหลีแล้วก็ฝึกจับ point ในโจทย์นั้นๆน่ะเพราะว่าวันที่หมิวไปสอบมันออกในนี้หมดเลยอ่ะ มันออกในหนังสือหมดเลย แต่ติดที่เราจะจำได้หรือเปล่า ถามว่าการสอบตรงน่ะมันง่ายมากเลยนะคะง่ายกว่าง่ายกว่าเรียนระดับสามระดับสี่ระดับห้าอีกค่ะ ง่ายมาก สำหรับคนที่แบบ ขยันขยันฟังขยันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ในหนังสือน่ะถ้าคุณขยัน อ่านหนังสือขยันอ่านหนังสือมันไม่ออกข้อสอบนอกเหนือในหนังสือค่ะ มันไม่ออกข้อสอบนอกเหนือหนังสือค่ะอย่างเช่นประวัติศาสตร์มันเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็หมิวก็ไปเอาข้อสอบแล้วก็เคล็ดลับนะคะเคล็ดลับหมิวไปเอาข้อสอบ ข้อสอบเขาเรียกว่าอะไรข้อสอบจริงที่เพื่อนบ้านเข้ามาแชร์กันนะคะเพื่อนบ้านเราเขาได้สัญชาติเยอะมากก็คือเขาจะมาแชร์กันเขาจะมาแชร์ข้อมูลเขาไม่ห่วงข้อมูลนะคะ ก็คือวันนี้อย่างเช่นวันนี้หมิวไปสอบมาหมิวก็จะมาแชร์ข้อมูลกัน ข้อมูลในกลุ่มว่าเขตแทกูเขาแบ่งเป็นเขตเลยนะคะเขตแทกู เจอคำถามอะไรได้อ่านบทความอะไรหมิวก็เข้าไปในกลุ่มข้อสอบเขียนแทกูเลยนะคะ พี่ๆที่เขาแบบว่าไปสอบก่อนหน้าเราเขาก็จะมาแชร์หมิวก็ไปแบบว่าไปเก็บรวบรวมข้อมูลมา ห้าเดือนย้อนหลังหกเดือนย้อนหลังแล้วก็เอามาฝึกเอามาฝึกอีกรอบนึงค่ะ แล้วมันจะมีเจอข้อซ้ำๆอย่างเช่น ไปสอบสิบคน แล้วเจอคำถามประเทศเกาหลีชื่อแรกชื่ออะไรแปดคนอย่างเงี้ย ยังไงมันมันแบบว่าทำสถิติมาแล้วไปสอบสิบคนแล้วเจอคำถามเดียวกันแปดคนก็คือข้อนี้เราอาจจะ โดนถามแน่ๆเราต้องจำให้มันแม่นๆเพราะว่าเพราะว่าหมิวก็ไปไปดูเนาะไปรวบรวมไปรวบรวมข้อมูลมามันมันจะมีซ้ำกันนะคะก็คือมันจะมีซ้ำแบบว่า ชื่อกษัตริย์องค์แรกของเกาหลีชื่ออะไรแล้วก็ดอกไม้ประจำชาติเกาหลี ชื่ออะไรมันจะมีซ้ำๆอยู่นะคะหมิวก็เอาเอาข้อมูลที่พี่ๆเขาไปสอบมามาฝึกอีกรอบหนึ่งค่ะมาฝึกเพื่อความแม่นยำ เพราะว่าการที่แบบว่าการไปสอบจริงนะเขาจะเอาทั้งแบบว่าทั้งห้าหมวดเนาะมารวมกันตม.เขาก็จะเปิดหนังสือเปิดหนังสือแรนดอมนะคะแรนดอมว่าเราจะได้ข้อไหนเราจะเจอคำถามคำไหนเราก็ไม่รู้ไงแต่ว่าถ้าเราจำได้อะ ถ้าเราจำจำข้อสอบในหนังสือได้ยังไงเราก็ตอบได้ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยค่ะว่าคุณจะ ใส่ใจมันหรือเปล่า อ่ะ ว่าคุณจะใส่ใจมันหรือเปล่านะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะมิวอยากจะบอกว่าสอบตรงไม่ยาก ไม่ยากมากๆเลย เผลอๆการเรียน กึบการเรียนกึบสามอาจจะยากกว่าสอบอีก <laughs> เผลอๆการเรียนกึบสามอาจจะยากกว่าสอบตรงอีกค่ะ เออ แต่ว่าการสอบมิวมิวอยากจะบอกนะมิวอยากจะบอกเลยว่าการได้สัญชาติ การได้สัญชาติเกาหลี วีซ่าไหน ที่ทำให้ได้สัญชาติเกาหลีเร็วที่สุดคือวีซ่าแต่งงานค่ะ วีซ่าแต่งงาน ทำให้ได้สัญชาติเกาหลี ได้มาแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ แบบง่ายนะคะง่ายในการสอบตรงเนาะในการสอบตรง เราก็ด้วยแบบว่าหมิวอ่ะหมิวอยากอยู่เกาหลีด้วยแหละหมิวอยากอยู่เกาหลีด้วยแล้วหมิวก็ไม่อยาก ถือวีซ่าแต่งงานไปตลอดไปต่อวีซ่าตลอดตลอดแล้ววันหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะไปต่อวีซ่ามันต้องพึ่งสามีอะวันหนึ่งเราเราไม่อยากพึ่งสามีเราจะทำยังไงอะ ใช่ไหมคะอันนี้ก็ลองคิดแล้วแต่บุคคลเนาะแล้วแต่บุคคลนะแต่ตัวหมิวหมิวก็คิดแบบคิดไกลนะคะคิดไกลว่าถ้า ถ้าเรายังถือวีซ่าแต่งงานอยู่แล้ววันหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเราไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรวีซ่าแต่งงานมันต้องพึ่งสามีเอาจริงๆ เวลาไปต่อวีซ่าเราต้องพึ่งสามีนะคะ ถ้าไม่มีสามีเขาจะต่อให้เราหรือเปล่าล่ะถ้าเราหย่าร้างเขาจะต่อวีซ่าให้เราหรือเปล่า นอกเสียจากจะมีลูก อันนี้หมิวก็ไม่มีลูกด้วยไงมันก็ ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> หมิวก็ยังไม่มีลูกกับสามีหมิวก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ยเอ้าถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าไม่มีโอป้าจะทำยังไงล่ะ เออนี่แหละ ถ้าถ้าถ้าเขาบอกว่าเออ ถ้าเขาบอกว่าไอ้ไม่มีสามไม่มีสามีเกาหลีจะทำยังไงต่อล่ะจะอยู่เกาหลียังไงต่อล่ะว้าวุ่นเลยทีนี้ นี่แหละเราเราก็หมิวก็คิดไกลเนาะว่าจะทำยังไงดีหมิวถึงจะได้สัญชาติเกาหลี นี่แหละการสอบตรงง่าย การสอบตรงง่ายค่ะ ข้อสอบก็อยู่ในหนังสือขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะจำได้ไหม ข้อสอบไม่ยากค่ะแค่อ่านออกเขียนได้ ก็สามารถไปสอบได้ค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เราก็นำมาเก็บใส่ อันนี้แบบนิ่มนะคะ เราก็มาใส่กระบะสีเหลืองไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้มันช้ำนะคะ